คุณผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้เคลียร์กับน้องเก๋กรรณิกาขันแก้วนะคะ ผู้เสียหายเพราะคนอื่นไปพูดก็เลยทำให้ทุกคนเหมาว่าเธอเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์ถามหนูหน่อยสิคะทำไมหลังจากออกรายการวันนั้นเสร็จแล้วเออทำไมทำไมเธอพูดอย่างนี้ล่ะน้องจอมเออพี่ขาอย่างนั้นอย่างนี้คือมันเป็นผู้หญิงเป็นนางงามด้วยกันเวทีเดียวกันมันจับมือเมาส์กันหลังเวทีก็จบก็เคลียร์กันไปแต่เธอไปพูดออกอากาศที่สถานีนอนฉบับนี่นั่นนี่นู่นเหมือนเธอไม่หยุด
ไม่ใช่ว่าเก๋ไม่หยุดนะคะ ความจริงนี่เบื่อหน่ายมากที่จะตอบปัญหาเรื่องจอมขวัญ แต่ว่า
เธอก็เบื่อหน่ายที่จะคุยกับฉันหรือเปล่าคะ
<laughs> ไม่ได้เบื่อค่ะ ถ้าเบื่อก็คงไม่มาค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยตายเย็นได้รับเกียรติอย่างสูงค่ะ
<laughs> ค่ะแม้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 ว่าจะมาแล้วจะแทนที่จะนั่งเคลียร์นี่นั่งเครียดมากเลยนะคะเนี่ย
ไม่เครียดหรอกค่ะฉันเห็นหนูยังสดใสอยู่หนูไม่เครียดคุยกับฉันไม่เครียดนะหนู
อ่าค่ะก็
ค่ะตกลงยังไงคะ
ก็เอ่อแต่ว่าพอมันพอมันถูกประเด็นประเด็นมันถูกพ่วงกันมาพ่วงกันมา แล้วก็ก็เลยพอนักข่าวถามปุ๊บก็เลยต้องตอบอะค่ะ
พอตอบไปเสร็จแล้วเขามีการติดต่อกลับมาไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะแต่
อ่ะแล้ว แต่
เก๋ไลน์ไปหาเขาก่อน
อ๋อหนูไลน์ไปเลยเหรอคะอู้ตายหนูเชิงลุกเลยนะคะนัดตบเหรอคะ
ค่ะ เก๋ถามว่าไม่ใช่ค่ะ เก๋ถามว่าเอ่อสิ่งที่ขวัญพูดไปวันนั้น เจตนาลึกๆของขวัญคิดยังไง
โอ้ เดียนเจอคำถามนี้เดียนก็หนาวนะคะมีสิทธิ์ไข้ขึ้นนะคะตกลงเธอถามเขาแล้วเขาตอบว่ายังไง
เขาบอกว่า
ก็ด่าแกแหละแกไม่รู้ตัวเหรออะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยเอ่อคนดูอ่ะนะก็จะดูแล้วก็คิดว่าเราอ่ะดูไม่ค่อยเข้าขากันเลย เก๋บอก
อืม
แล้วทำไมเราจะต้องเข้าขากันในเมื่อเราไม่รู้จักกันมาก่อน
อืม
นะบอกว่าแล้วในนั้นน่ะเหมือนกับว่าเก๋อะว่าขวัญไปทำเวทีนี้ล่ม เห็นไหมคะขวัญยังไม่ตอบปัญหาที่เก๋ถามตั้งแต่อันแรกเลยว่า
แต่เขาว่าเธอแล้ว
อ่าตั้งแต่ว่าว่าเออเนี่ยเจตนาขวัญเป็นยังไงแต่นางไม่พูดนางแฉเป็นเรื่องอื่นอ่ะ
แฉไปว่าเธอนั่นแหละทำให้เวทีนี้ล่ม
อ่า ใช่เก๋ก็เลยบอกว่าช่วยไปดูเทปย้อนนะมันมีคำไหนที่เก๋พูดว่าขวัญไปทำเวทีนี้ล่มหรอ
อืม เนี่ยอย่างแผ่นเนี้ยนะคะอันนี้ใครเป็นคนจัดการคะไม่ได้ว่าเก๋ ก็เหมือนลึกๆขวัญคิดแบบนั้น
ค่ะ
ตอนที่เขาพูดว่าไม่ได้ว่าเก๋นะเพราะตอนนั้นได้ยินเหมือนเสียงเก๋แบบเอะว่าว่าฉันหรือเปล่าอ่ะเธอเป็นหลุดปากเองหรือเปล่า
อืม
เขาเพื่อนเขาเขียนไงเราน่าจะคุยกันซะตั้งแต่วันนั้นจะได้ไม่เป็นแบบนี้ตอนนั้นเทปก็ไม่ได้สดอันไหนก็รู้สึกไม่ดีก็แก้ไขกันได้พอมาออกสื่ออย่างเนี้ยมีหลายเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาเก๋รู้สึกไม่ดีแบบนี้
อ้าว ก็ขนาดคนที่เขาได้ฟังเขาได้ดูเขาก็ยังเข้าใจเลยค่ะว่าขวัญเขาว่าเก๋นะ แต่ด้วยลำพังของเก๋แล้ววันนั้นที่เก๋นั่งดูหน้าจอเนี่ย คือตอนแรกก็ไม่อยากจะคิดหรอกค่ะว่ามันจะมาเป็นประเด็นอีก แต่พอหลังจากรายการออกปุ๊บทีวีจบวันนั้นปุ๊บในเน็ตพุ่งขึ้นมาปั๊บแล้วก็มีคนทำรูป ต่างๆนานาลงมาในเพจนางงามชื่อดังชื่อหนึ่งอ่าแล้วก็ จากนั้นมามาอ่านดูคอมเมนต์เก๋โดนด่าเป็นพืชเลยค่ะ
นั่นน่ะสิวัน
จากประเด็นนิดหน่อยกลายเป็นโยงไปนู่นนี่นั่นนี่นั่นถึงว่าแล้วมันแก้ผ้านู่นนี่นั่นแล้วไหนบอกว่าบ้านมันมีที่ยุโรปมันมันไม่จริงหรอกบ้านมันจน ตลกมากเลยค่ะอาจารย์
อาจารย์ยังไม่คิดนะคะว่ามันจะตลกหรือไม่ตลกนะคะแต่อาจารย์กำลังจะมองว่าจากไอ้ความรู้สึกที่เธอนั่งแล้วก็ทำอย่างเงี้ยตอนที่เขากำลังพูดถึงแล้วเธอก็มาออกให้ข่าววันนี้อีกคนหนึ่งก็เป็นนางเอกหล่อนเป็นนางร้ายมากเลยนะคะเก๋เธอดูแย่มากเลยอะ
ถ้าเป็นนางร้าย ถ้าเป็นนางร้ายแต่ความนางความที่เป็นนางร้ายเก๋ไม่ได้ตอแหลเก๋ก็ยินดีที่จะเป็นค่ะ
อ่ะเราก็ไม่ได้พูดกันหรอกนะคะว่าตอแหลหรือไม่ตอแหลนะคะแต่ในความรู้สึกของอาจารย์นะคะหนูก็เป็นผู้หญิง
ค่ะ
เขาก็เป็นผู้หญิงแล้วเขาไปประสบชะตาชีวิตแบบนั้นเออทำไมหนูไม่เข้าใจหัวอกลูกผู้หญิงเขาโดนลวนลามมาน่ะ
ทำไมไม่เห็นใจกันอย่างนี้เหรอคะ เออ ไม่ค่ะอาจารย์เก๋จะเข้าใจเขาและและนะคะเต้นไปกับเขาเลยล่ะเอาเรื่องไปกับเขาเลยล่ะถ้าเกิดว่าครั้งแรกที่เกิดเหตุเขา มีแบบคือมีปฏิกิริยาตอบโต้คือไม่ไม่พอใจตบเลยเป็นเรื่องสากลระดับชาติเลยอย่างเงียบอันนั้นน่ะ
เขาไม่ใช่นักสู้แบบเธอ
อันนั้นน่ะเก๋จะไปเลยอ่ะด้วยความที่ไม่เป็นนักสู้
เขาเป็นผู้หญิงเรียบร้อยเขาต้องเก็บปากเก็บคำรักษาคำเป็นกุลสตรี
อ่าผู้หญิงเรียบร้อย จนมีครั้งที่สองที่สามเนี่ยเหรอคะ
ก็ไม่รู้สิคะอ่ะดูนะคะหนูหนูหนูเย็นลงนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวอยากให้เกียรติสุภาพสตรีที่ไปประสบ
ค่ะ ได้ค่ะ
ชะตากรรมมาเนี่ยเขาเขียนเขาให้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 การมาสามข้อนะคะระบุสามเหตุการณ์ที่ทำให้เธอทนไม่ได้จงต้องถอนตัวออกจากการประกวด
ค่ะ
Miss World Next Top Model สองพันสิบสาม นะคะหนึ่งผู้จัดกองประกวดจะให้ถอดเสื้อผ้าและนวดให้ซึ่งเธอหนีเอาตัวรอดโดยบอกว่าฉันจะไปเอาขี้ผึ้งที่เอามาจากเมืองไทยมานวดให้ดีกว่าแล้วก็รีบชิ่งหนีออกมาเดียนไม่ทราบนะคะตอนหนูไปประกวดเนี่ยหนูต้องไปนวดให้กับผู้ชายเขาทั้งกองประกวดไหมคะ
เก๋เป็นนางแบบค่ะเก๋ไปประกวดนางแบบเก๋ไม่ได้เป็นหมอนวด
แล้วทำไมเขาถึงต้องไปโดนให้ไปนวดล่ะสงสารเขาว่า
ก็นั่นน่ะสิคะ <laughs> ก็นั่นน่ะสิคะทำไมถึงต้องให้ไปนวดแล้วไปนวดให้เขาด้วย แล้วไปนวดที่ไหนในห้องส่วนตัวคะ ออกจากปากเขาเอง
ไม่เขาอาจจะแบบถูกเชิญไปแล้วเขาไม่รู้ว่านี่คือหนึ่งหน้าที่ของการทำภารกิจนางงามไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคือขวัญเล่าบอกว่าขวัญไปเอาเสื้อที่กองประกวดจะต้องใช้ในกิจกรรมวันถัดไปแต่เออคนคนที่แจกเสื้อเนี่ยบอกว่าเสื้อขวัญหาไม่เจอรอก่อนจนเหลือขวัญคนสุดท้ายคือเพื่อนๆออกกลับออกไปหมดแล้ว
อ้าว
จนเหลือขวัญเป็นคนสุดท้ายแล้วเขาก็เลยบอกว่าเธอมานวดให้ฉันหน่อยสิขวัญก็ไปนวดให้เขาแล้วก็อยู่ด้วยเป็นเก๋เหรอคะ ถ้าถ้าเหลือเก๋คนเดียวไม่เอาแล้วค่ะเก๋เดินออกมาพร้อมเพื่อนเพราะตอนที่เก๋ไปประกวดเก๋ไม่เคยอยู่คนเดียวเลย
เขาอาจจะไม่เก่งเหมือนหนูไหมคะเพราะหนูประกวดมาตั้งหกสิบเวที
ยิ่งไม่เก่ง เดี๋ยวนะคะอาจารย์คำว่าเก่งไม่เก่งมันมันดูกันที่ตรงไหนคะมันคือมันคือสัญชาตญาณของคนหรือเปล่าคะว่าถ้าถ้าเกิดเราจะต้องอยู่กับผู้ชายสองต่อสองในห้องส่วนตัวของเขาอีกแล้วแล้วมันมันไม่สมควรเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงแล้วก็ออกมาดีคะมันไม่มีใครว่าหรอกคะถ้าคุณจะเดินออกมาพร้อมเพื่อนแล้วบอกว่าไม่เป็นไรงั้นวันพรุ่งนี้คุณไปให้เราที่รถโค้ดดิ
คือคือ อ่ะโอเคค่ะอันนี้อันนี้ประเด็นที่หนึ่งต่างคนก็ต่างความคิดนะคะแต่สำหรับเป็นเดียนนะคะเดียนก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเดียนไม่เคยมีประสบการณ์ในการไปต่างประเทศไปประกวดระดับนี้เขาให้เดียนทำอะไรเดียนก็จะทำอะค่ะ
จบค่ะ เก๋ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เป็นการประกวด
อ่ะโอเคค่ะข้อที่สองนะคะเขาบอกว่าผู้จัดกองประกวดให้ผู้ใหญ่ในกองประกวดมารับไปคอนโดของบิ๊กบอสกองประกวดวงเล็บโดนหลอกให้ไปโดยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าจะโดนหลอกจากนั้นเธอก็หนีเอาตัวรอดออกมาแล้วเดินออกจากห้องนั้นเลย
เดินออกจากห้องแต่ไปนั่งที่ล็อบบี้รอจนกว่าเขาจะลงมาแล้วก็มาเอาไปส่ง
เอาก็กลับบ้านไม่ถูกไงล่ะก็ไปไหนไม่เป็นเมืองนอกไม่ใช่บ้านเราอะ
ถ้าคนเราตื่นตระหนกขนาดนั้นนะคะ ทุกอย่างเหนียวตัวรอดได้หมดค่ะ
แล้วเธอรู้ได้ยังไงคะว่าเขาลงมานั่งรอที่ล็อบบี้
ก็เขาพูดในรายการค่ะ
อ๋อเดียนเดียนไม่มีข้อมูลนะคะเขาบอกในรายการ
เขาพูดในรายการค่ะ
แล้วทำไมเธอไม่บอกล่ะแล้วทำไมแกไม่หนีกลับบ้านล่ะแกเรียกแท็กซี่สิ
ก็พูดไงคะเก๋ก็พูดค่ะในรายการเก๋ก็พูดค่ะว่าถ้าเป็นเก๋ครั้งแรกนี่เก๋ตบจิกเลยค่ะแล้วก็เก๋ให้เป็นเรื่องระดับชาติเลยเก๋ไม่ปล่อยให้เกิดถึงสามครั้งแล้วจนกงสุลมารับแล้วก็บอกว่ากลับมาอย่างเงียบๆโดยที่ไม่เอาอะไรเลย
เหรอคะ
แม้กระทั่งด่า ในรายการเขาก็ถามนะคะว่าได้ด่าไหมได้อะไรสักนิดไหมไม่กลับมาอย่างเงียบๆ
ก็เขาคงไม่ใช่เป็นคนที่แบบจะกล้าพูดกล้าคิดแล้วเก่งเหมือนหนูหรือเปล่าละอันนี้เรามองกันในทางที่แบบฉันไม่ได้เข้าข้างเขานะ
ค่ะแต่ว่าก็อีกนั่นแหละค่ะว่าถ้าเกิดว่า ไม่เก่งขนาดนั้นเนี่ยบอกทางนี้ก็ได้ให้เขาไปเอาเรื่องตั้งแต่แรกเลยและอีกอย่างหนึ่งนะคะในกองประกวดมีทั้งผู้หญิงผู้ชายคือหมายถึงว่าคนที่คุมหรือว่าดูแลค่ะภรรยาของเจ้าของเวทีก็อยู่ที่นั่นตลอดทำไมไม่เดินเข้าไปเลยคะบอกว่าเมื่อคืนสามีเธอจะลวนลามฉัน แค่นั้นเองค่ะง่ายๆ
อืม อาจจะถูกทำร้ายร่างกายก็ได้และถูกฆ่าหมกก็ได้เขาก็กลัวไม่เกิดไม่เกิดความปลอดภัยนะคะ
เออทานโทษนะคะอาจารย์การที่เราเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดนี้นะคะถ้าเกิดเขาฆ่าหมกเราแล้วไม่กลับประเทศเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าคือคนเขารับรู้หมดค่ะถ้าเกิดถึงเวลาแล้วคุณยังไม่กลับมาค่ะแล้วเขาจะเอา เรื่องเสียหายมาแลกกับคนคนเดียวเหรอคะ
เออนะมันก็เป็นเวทีระดับประเทศแต่หนูคะประเด็นที่สามนี่ก็น่าคิดอีกนะคะพวกช่างภาพกองประกวดซึ่งดูเหมือนเป็นสตาฟตอนแรกก็มองเหมือนแต๋วเหมือนตุ๊ดนะคะแต่พอเข้าไปในลิฟต์นะคะก็ลวนลามเลยอะไรคะยิ่งสงสารน้องนางงามคนนี้จังเลยมีแต่คนวอนแล้วก็จะชิมเธอไปสักทุกอิริยาบถมันมัน
ค่ะ สงสัยจะสวย สวยมาก
อ้าวทำไมหนูพูดคำว่าสงสัยเวทีเดียวกันถ้าไม่สวยจะได้เหรอคะงั้นเธอก็ต้องสงสัยจะสวยเหมือนกันละสิ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่า อ๋อค่ะเพราะเก๋ก็ไม่ได้บอกว่าเก๋สวยเลิศเป๊ะ
ค่ะ
แต่เก๋ก็ไม่ได้น้อยหน้าใครอะค่ะ
เหรอคะหนูขาตั้งสามเหตุผลที่เขากล้าพูดให้กับสื่อมวลชนทราบประมาณอย่างเงี้ยหนูยังไม่เห็นใจเหรอคะว่าเขาประสบมรสุมและชะตา
เก๋เห็นใจค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก๋เห็นใจแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เก๋ก็ยังเชื่ออยู่ว่านางแต่งเรื่อง
สรุปแล้วเธอว่าเขาโกหกเหรอคะ
ตอนแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอาจารย์ตอนแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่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 บุญเขาเลยนะคะที่เก๋เห็นใจเขาต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ
เหรอคะณวินาทีแรกพอหนูทราบว่าเขากลับมาแล้วเขาโดนลวนลามหนูเชื่อร้อยหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เออเออไม่เชื่อร้อยหนึ่งค่ะเพราะ เก๋อะตอนปีเก๋ไปประกวดเนี่ย มันไม่มีอย่างนี้เลย
ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยค่ะเก๋ยังคุยกับเออคนที่ส่งไปอยู่เลยว่านี่เออส่งไปส่งขวัญไปเวทีเดียวกันกับเก๋ที่ไปมาจริงๆเหรอคะ
อืม
ทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบตลปัดอะไรกลับกันขนาดนี้คะแล้วเขาจะทำอย่างนี้เพื่อที่ให้เขาเสียหายเหรอคะในเมื่อปีที่แล้วอ่ะเราไปแล้วเราได้ตำแหน่งมา
อ๋อทำไมล่ะมันแค่ปีเดียวต่างกันขนาดนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วจะวอนอะไรขนาดนั้นผู้หญิงแขกก็สวยจะตายอาจารย์เลบานอนเนี่ยผู้หญิงสวยมากและอย่างหนึ่งนะคะนางแบบฝรั่งนะคะนมนี่โอ้โหเอวนี่โอ้โหแล้วก็ก้นนี่โอ้โหจับได้เลยว่าเพราะมันเพราะมันเพราะมันเป็นฝรั่งต่างชาติเขาไม่ถือแล้วเขาจะมาวุ่นวายอะไรกับไอ้คนคนเดียวอะคะอาจารย์
อืม เดียนก็ไม่ทราบนะคะเดียนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะแต่เดียนเท่าที่เดียนทราบนะคะถ้าเดียนไปประกวดเดียนก็ชักจะกลัวแล้วค่ะว่าเดียนจะโดนแบบนี้หรือเปล่าเดียนคิดว่าเดียนไม่ไปประกวดเมืองนอกค่ะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม
เออ
subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด